ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำนะครับคุณครูเข้าสู่กลุ่ม นะครับ Microsoft Teams ที่จะใช้เป็น นะครับช่องทางในการประชุมกันใน รูปแบบของออนไลน์ นะครับ เดิมทีเราใช้ นะครับ Google Meet นะครับ ซึ่ง ผมได้สัมผัสกับ นะครับ Microsoft Teams มาครั้งหนึ่งครับ โดยวิทยากรจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดนัด ออนไลน์นะครับ ก็ได้ปรากฏว่า ได้ รู้ว่านะครับคุณภาพของ Microsoft Teams จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ เข้าใจในเรื่องของ Google Meet เรียบร้อยแล้วนะครับ มาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็รู้ว่า Google Meet ก็มีข้อจำกัด แล้วก็ใช้กันบ่อยแล้วนะครับ ซึ่ง ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะมาเรียนรู้นะครับโปรแกรมใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Microsoft Teams ซึ่งเป็น โปรแกรมในเวอร์ชันที่เราใช้เป็นแบบองค์กรได้นะครับ ในลักษณะของการติดต่อสื่อสาร และก็การมีห้องประชุมการส่งไฟล์นะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นโปรแกรม Microsoft Teams ก็ถือว่าเป็น นะครับอีกทางเลือกหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้กันนะครับ เพราะนั้นคุณครูก็อย่าเพิ่งบ่นนะครับว่าอะไรอีกแล้วอะไรโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ทำไมมีเยอะแยะจังนะครับ ก็บ่นได้นะครับ แต่ก็อยากให้เปิดรับในช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสที่จะ ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะกลับเข้ามานะครับ สู่สภาวะปกติเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งนี้ก็ควรจะเตรียมความพร้อม นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารตรงนี้ให้พร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเข้านะครับ เข้าทีมนะครับ ผมเองก็ จะใช้เมลของ นะครับ คุณครูที่บ้านนะครับ เข้าในคลิกลิงก์เชิญชวนเข้าทีมตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลิงก์ข้างบนผมคิดว่า ผมสับสนหรือไม่ก็มัน จะเป็นเรื่องของการเข้าไปถูกต้องหรือเปล่า ผมลองคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นการ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองดูครับ แต่ในเนี้ยต้องโหลดโปรแกรม Microsoft Teams ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่โหลด Microsoft Teams เข้าไปใน Windows นะครับ หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปก่อนนะครับ ถ้าผมเองดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ถ้าคลิกไปแล้วเจอหน้าต่าง ดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเป็น นะครับ ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดไปแล้วก็จะมี ไอคอน Microsoft Teams อยู่นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ถ้าดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็เช็คแบบนี้นะครับ เช็คแบบนี้ นะครับ ก็ นี่ผมเคยเข้าประชุมครั้งหนึ่งนะครับกับ ราชภัฏนะครับก็เลย หรือใครที่เคยใช้กับองค์กรอื่นนะครับก็ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่โรงเรียนวัดหัวถนนนะครับก็ ล็อกเอาท์ออก นะครับ ล็อกเอาท์ออกให้หมดนะครับ โอเคครับพอล็อกเอาท์ออกแล้วดาวน์โหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็คลิกลิงก์นะครับ คลิกลิงก์ เนี่ยผมใช้ 3 องค์กรแล้วนะครับในเรื่องของการประชุมมันก็เลยมีข้อมูลตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวผมจะคลิกลิงก์ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อให้ทดสอบนะครับคลิกข้างบนถ้าเป็นข้างบนนะครับ นะ ถ้า หน้าต่างไม่เด้งขึ้นมาแสดงว่า นะครับเราล็อกเอาท์ออกเรียบร้อยแล้ว นะครับล็อกเอาท์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นั้นก็ ไป ตรงนี้ทำไม Open อีก นะครับมันจะงงๆสักหน่อยนะครับเรื่องนี้ตรงนี้ครับ ก็ต้องเข้าใจคอนเซปต์นะผมเห็นในที่ประชุมตลาดนัดนะครับออนไลน์การเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับโอ้โหมีการคำถามกันเยอะแยะนะครับก็ตรงกับสิ่งที่ผมได้เป็นคนประสานงานในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่า เราใช้โปรแกรมตรงนี้นะครับสื่อสารกัน ผมเองเป็นคนประสานโอ้โหหัวปั่นเลยครับ หัวปั่นในเรื่องของการต้องไปตอบคำถามต้องสอนเขาเข้าโปรแกรม นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะมีขั้นตอนเยอะนะครับก็เดี๋ยว ลองคลิกใหม่นะผมจะคลิกใหม่นะครับ คลิกเข้าทีมตรงนี้ คลิกเข้าทีมตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ชื่อ และอีเมล เข้าไปนะครับก็เป็นขออนุญาตเอาใส่ชื่อคุณครูที่บ้านนะครับ ชื่อภาษาไทยได้ไหม น่าจะได้ครับ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ Join Team นะครับ ก็ นะครับปรากฏว่า เกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปล็อกอินเข้า เอาออกให้หมดนะครับ ล็อกอินเข้า อีเมลลองเช็คดูนะครับ มันรู้สึกมัน ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวลองล็อกอินเข้าเมนู เข้าเมล เมลไม่ทำงานอีกครับ ใช้บัญชีอื่น เนี่ยครับ ก็จะมี invite ไปที่อีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเข้าโปรแกรมเข้าทีมจากนี้นะครับ นะ อีกครั้งนะครับ ก็กรอกเข้าไปในหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วท่านไปเช็คอีเมล นะครับ จะมีอีเมล นะครับ Microsoft Teams เข้าไปฉบับนี้นะครับ และข้างในก็จะมีคำว่าโรงเรียนวัดหัวถนนอยู่นะครับ แสดงว่าท่านเข้าทีมถูกต้องแล้วนะครับ ก็ go to team เลย แต่การจะคลิกปุ่มนี้นะครับ ท่านจะต้อง ติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งผมติดตั้งแล้ว นะครับ แต่ก็แล้วก็ทำการล็อกเอาท์ออกนะครับ ถ้าท่านติดตั้งมาแล้ว แล้วเคยประชุม และเคยไปคลิกปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้า ทดสอบนะครับ ถ้าท่านติดตั้งไปแล้ว นะครับ แต่ถ้าติดตั้งครั้งแรกก็ไม่เป็นไรนะท่านก็จะไม่เจอหน้าต่างแบบนี้ครับ นะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แสดงว่านะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แต่ถ้า เป็นลักษณะเหมือนผมที่ผมทำให้ดูต้นคลิปนะครับ ต้องมีการล็อกเอาท์ออกตรงนั้นนะครับ ก็ควรทำก่อนนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งแล้วนะครับ ก็เข้าไปเช็คเมล นะครับ เข้าไปเช็คเมล นะครับ แล้วก็พอเจอเมลนี้นะครับ เมลนี้ Microsoft Teams เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก Go to Team ครับ จะทำหลายขั้นตอนสักนิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส password นะครับ password ของเมลเรานะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ มีคุณครูที่อบรมคณิตศาสตร์นะครับในเขตหนึ่งนะครับ จำ password ไม่ได้ต้องมีการ reset หลายรอบเลยครับ แล้วก็เป็นปัญหาในการติดต่อประสานงาน ผมต้องติดต่อวิทยากรเปลี่ยนอีเมล วุ่นวายมากในคืนก่อนวันอบรมนะครับจะเห็นว่าถ้าคุณครู ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ จะเห็นว่าผมได้ตอบคำถามตลอดเลยนะครับ เรื่องนี้ sign in เข้าไปครับ จะ save ก็ save นะครับ save password ตอนนี้ที่ไม่อยากเข้าอีกรอบนึงนะครับ ถ้าเข้าครั้งต่อไปนะครับ อีเมลนี้นะครับก็กด yes นะครับ ก็จะมี ลักษณะแบบนี้ครับ มายืนยันว่า นะครับ ว่าอยู่ในกลุ่มนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ กลุ่มนี้จะมีอีเมลของผมเป็นแอดมินอยู่นะครับ ผมใช้อีเมลของ Hotmail เป็นแอดมินนะครับ ก็ accept ครับ ยุ่งวุ่นวายสักนิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดไปอีกรอบนึงนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เปิดอีกรอบนึงนะครับ Open นะครับ นะครับ ก็ sign in เข้าไปใหม่ ในอีเมลของเราอย่าไปกดเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ อันนี้ของผมอ่ะเปิดเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้ทำงานอยู่ แต่เอาอีเมลของครูฟริดามาเข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกดเลือกตรงนี้นะครับ ให้กด นะครับ ใช้อีเมลอื่นนะครับ เป็นอีเมลของเรานะครับ ถ้าท่านขึ้นมาเป็นอีเมลของท่านแล้วนะครับ ท่านก็กดมาได้เลยนะครับ ก็ใส่หนึ่งรอบนะครับ มันจะมีขั้นตอนใส่แต่ทำครั้งนี้มันจะผ่านเลยนะครับ ถ้าทำถูกนะครับ กด next ครับ ใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ เราใส่หลายรอบแล้วนะครับ ถ้าท่าน นับดีๆนะครับ ใส่ถูกนะครับ ส่วนถ้าเป็นมือถือนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหา คลิปแล้วก็ทดลองให้นะครับ ว่าจะเข้ายังไงครับ เดี๋ยวผมสาธิต ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เป็นวิน โน้ตบุ๊กนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงหน้าต่างนี้นะครับ ก็ select นะครับ อย่าไป sign out นะครับ select นะครับ ตรงนี้จะ select ให้ถูกนะครับ ให้ถูกกลุ่ม ผมมีอยู่ 2 กลุ่มและ 3 กลุ่มแล้วนะครับ ทีนี้มันก็เลยมีตัวเลือกแบบนี้ ถ้าท่านเองเนี่ยไม่เคยเป็นกลุ่มแรกนะครับ ก็มีโรงเรียนหัวถนนแต่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ Connect Continue ครับ นะครับก็เข้ามาในหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้น Welcome นะครับแสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ใส่ชื่อไปนะครับผมเอาชื่อของครูวนาใส่ไปก่อนนะครับ Next ครับจะเปลี่ยนรูปก็ทำได้เลยนะครับ ก็ จะไป Copy นะครับ เพื่อชวนเพื่อนเข้ามาอีกรอบก็ทำเลยนะครับ ก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมทำตรงนี้เป็นครั้งแรกก็เลย นะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการแนะนำ กดอิดนะครับ โอเคครับ อันนี้เมนูนี่ไม่คุ้นนะครับเดี๋ยว ลงไปนะครับทีม ดูทีม มาถึงขั้นตอนนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับ ผมเองไม่ค่อยคุ้นตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปเช็ค ขั้นตอนนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วชื่อตรงนี้นะครับเป็นชื่อนะครับฟาริดาสังขาวนะครับก็ available อยู่นะครับ ในนี้นะครับเรียนว่าหัวถนน โอเคครับเดี๋ยวผม sign out ออกไปนะครับ log out ออกไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปในดูในของที่เป็น ในหน้าจัดการของ โรงเรียนนะครับ ผมจะเข้าไปใน Microsoft Teams ครั้งต่อไปก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็ผมเลือกในส่วนของผมเองนะครับ จะถูกเปล่าจำได้เปล่า <laughs> จำไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านเข้ามานะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ขั้นตอนนี้เป็นผม เดี๋ยวผมจะเข้าเช็คว่าครูไฟดาเนี่ยเข้าไปในกลุ่มหรือยังนะครับ Your team จะดูตรงไหนว่าเป็นในกลุ่มของเรา ทีม สมาชิก meeting Manage Channel User 3 นะครับ User 3 คนละ จะรู้ไหมว่า User 3 คนเป็นใครบ้าง นะครับSetting นี่ครับตรงนี้ manage team โอเค ก็เป็นผมเองตรงนี้นะครับ แล้วก็ 3 คนเพราะรวมผมด้วย แล้วก็ รวมอีเมลที่เป็น Google Mail ของผมด้วย แล้วก็คุณครูไฟดาที่ทดสอบไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้ manage team แล้วก็ member นะครับ ก็นี่คือเรียบร้อยนะครับ สมาชิกต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้นะครับ ประชุมตอนประชุมทุกท่านก็เข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วก็ นะครับ ก็จะมีลักษณะของ Google Meet เกิดขึ้นMeet นะครับ ประชุม พอประชุมเขาก็จะสร้าง พอผมกดประชุมนะครับ ก็ ทดสอบนะครับ Join now ระบบก็จะสร้างห้องประชุม สร้างห้องประชุม สร้างห้องประชุม อ๋อกล้องผมทำงานกับโปรแกรมอัดวิดีโอไว้นะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นกล้องตัวเดียวกันก็เลยไม่นั่นนะครับ ไม่แสดงผล ก็นี่ครับตอนเข้ามาในโรงเรียนปั๊บก็กดปุ่มเข้าจอยตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นเราจะรู้เลยว่ากำลังเปิดห้องประชุมอยู่แล้วกดจอยเข้าไปนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องส่งลิงก์เหมือน Google Meet นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องส่งลิงก์ก็เข้ามาลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ประชุมกัน ได้ตลอดก็เป็นระบบหนึ่งที่เขาใช้กันในระดับประเทศนะครับ ระดับองค์กรใหญ่ๆนะซึ่งเราก็เป็นองค์กรที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็น่าเป็นโปรแกรมที่น่าศึกษานะครับ เพราะว่ารายละเอียดในตัวนี้นะครับ จะชัดเจนแล้วก็มีการอธิบายได้ดีกว่านะครับใน Google Meet นะครับ Google Meet ก็นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับกับการสมัครแล้วการเข้าไปในกลุ่มโรงเรียนวัดหัวถนนนะครับ ครูก็ศึกษาขั้นตอนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวก็สอบถามมาได้ครับ